บางโรตี
สวัสดีเจ้านายเจ้านายเจ๋อ
โรตีใส่อะไรได้บ้างในบาง
เธอใส่ได้หมดทุกอย่างเลยเจ้านายเจ้านายเจ๋อ
จริงปะเนี่ย
จริงดิครับนายเจ้านายเจ๋อ
งั้น ผมเอาโรตีนะ ไม่ใส่ งอกไม่ใส่ชิ้นไม่ใส่บุ้ง
ไม่บุ้งไม่บุ้งไม่บุ้งอ่ะบัง
นี่อะไรกันครับนายเจ้านายเจ๋ออันนี้ร้านโรตีนะไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เอ้าไหนบอกใส่อะไรก็ได้ไง
เฮ้ยผิดแล้วนายเจ้านายเจ๋อใส่ได้มันก็มีใส่กล้วยใส่ไข่ใส่แยมโลนายเจ้านายเจ๋อเสลิมเสลิม
งั้นเอาใส่ไข่มาอันหนึ่งบาง
ได้เลยครับเดี๋ยวใส่ไปให้ทั้งเปลือกเลย
เฮ้ยมันจะแดกยังไงบาง
มันจะได้กรอบๆไงนายเจ้านายเจ๋อ
โอ้โหไม่เอาเปลือกดิ
เอาใส่กล้วย
ใส่กล้วยนะครับนายเจ้านายเจ๋อ
ไม่ใส่เนื้อกล้วยนะ
เฮ้ย
ใส่เปลือกเลย
มันไม่ได้นะเจ้านายเจ๋อ
เอ้าไหนบอกทำได้ไง
เอางี้ละกันใส่อะไรก็ใส่ได้เลยนะนายเจ้านายเจ๋อ
โอ้บังเป็นปะเนี่ยแป้งขาดหมดแล้วเนี่ย
ฮะ เป็น อันนี้มันเป็นสูตรพิเศษแป้งจะได้กรอบๆในเจ้านายเจ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
จัดไปบังจัดไปเอ้ย
โอ้โหข้อศอกดำเชียวเลยบัง
อันนี้มันจะได้แป้งนุ่มนวลไงในเจ้านายเจ๋อ
บังโรตีในแผนไทยเนี่ยโอ้โหมีกดศอกด้วย
อันนี้คือโรตี
โรตีมันสีเหลืองตอนนี้สีดำหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
บอกเลยว่าอันนี้อร่อยที่สุดเลยนะเจ้านายเจ๋อ
บังนี่ชาโคปะเนี่ยโรตีบังเนี่ย เอ้ย
ไอ้เหี้ยลีลาดี
ไอ้แก
โอ้โห
มีควงด้วย
เอาแบบแป้งนุ่มๆใช่ไหมนายเจ้านายเจ๋อ
โรตีบ้านไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เคยกินเลยสัตว์
เอ้ยเอ้ย บังเป็นปะเนี่ยเฮ้ยบัง
อะไรนายเจ้านายเจ๋อ
ปอกเปลือกดิโอ้
ก็เมื่อกี้บอกว่าเอากรอบๆไม่ใช่เหรอนายเจ้านายเจ๋อ
ก็ปอกเปลือกด้วยโอ้
เอาหวานๆใช่ไหมเจ๊
จัดไปบังจัดไปขอหวานหวาน
เฮ้ย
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 อะไรนายเจ้านายเจ๋อ
ป๋องเดียวพอบัง
ก็เมื่อกี้บอกว่าหวานๆไม่ใช่เหรอนายเจ้านายเจ๋อ
โอ้กระป๋องเดียวก็พอแล้ว
ใส่นมด้วยแล้วก็ใส่กล้วยด้วยนะ
ใช่ใช่บัง
จัดไปบัง
อ่ะโอเคเอาไปกินได้เลยนายเจ้านายเจ๋อ
เฮ้ยอะไรเนี่ยบัง
อะไรอ่ะทำไม
ดิบดิบอย่างนี้เนี่ยบัง
อันเนี้ยอร่อยที่สุดเลยนายเจ้านายเจ๋อ
โอ้โหบังมึงเก็บไปกินเองเหรอ
โอ้ยไม่แดกแล้ว
เอามากินกันก่อนดินายเจ้านายเจ๋อ
โอ้โหเนี่ยไอ้อ้าปากกินไปเลยเนี่ย
20 บาทเองนะนายเจ้านายเจ๋อ
โอ้ไปขายพ่อมึงเลยบังไป
ทำไมต้องด่ากันด้วยเหรอนายเจ้านายเจ๋อ เจริญเจริญ